อยากไปนอนบ่อยากไปนอนบ่
งามสิมาบ่ มานะไหม โอ้ย ลงลงละลง โอ้ย โอ้ย นั่งลง อาทูย่าปะลงนะ เอาไว้ ลูก เนี่ยมา เนี่ยมาดูนะ เฮ้ แม่มอีกแล้วโอ้ยมันก็เกินไปเลยได้หัวหน้า เบิดสองขวดอะไรขึ้นรถมานี่ ไหลลงตลอดได้มันเกินแล้วได้นี่ สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนเด้อ พาไก่น้อยไปหาหมออีกแล้วพี่น้อง ขี่เหี่ย ขี่ไล่มันจวกจวกเจ็บท้อง แต่เมื่อวานนี่ หากบ่ได้ให้กินยาหยัง คิดว่ามันสิเศร้า นอนกลน <laughs> นอนกลนมึงดู หึ
บ่อย่าดามก้นให้ฟังบ่
โอ้ยโห ไก่น้อยขี่เหี่ยขี่ห้วย บางครั้งยังเจ็บอยู่ท้องนะลูก ยังเจ็บอยู่
เมื่อวานนี่ผมแม่นกูลืมโจทย์อัน <coughs> อ่าใจแล้ว
อืม ลืม
ที่มือสื่อก่อนที่มือของสื่อเอาเงินสื่อเอาก่อนนะเด็กสเปรย์นะ
ขวดละห้าสิบบาท
บอกูลืมลงบินไป
โอ้ย
พาไก่น้อยมาหาหมอในเมือง ทุนยืน รถใหญ่บ่ลูกเห็นบ่
พรุ่งนี้ไม่มา
<laughs>
อีกหลายวัน
พรุ่งนี้งดวะ ป้าเอื้อยจะมาจากรอบแล้วมื้อนี้ สอง
สองหลอด
รอบที่สองแล้วพี่น้องป้าเอื้อย
สวัสดีพี่น้อง
เหนื่อยมากๆเลย
นะลูก ม่วนบ่ ม่วนม่วนบ่ขี่รถใหญ่ปูฮิปนะ เออ <laughs> หัวอีกได้อยู่
โอ้ บ่ได้เบิ่งรถอีกได้นี่
เออนางบ่ได้เบิ่งได้นางออกมานะ ยัง
ว่าอยู่ได้อีน้องเอ้ยว่า
เออยังเท่
อยากเท่บ่
เออ
รถมันสิได้เท่ค่ะ รถก็รถคันบักใหญ่
อืมยังเท่หมอเฮ็ด เอาบ่ได้แวะผู้บ่าวปะเอื้อยบ่
บ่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  นอนไปซิตี้ก็บ่ไป
<laughs>
แค่แต่บ่ได้นอนเมียเพิ่น
อืม ปะเจ็บปะเจ็บปะเจ็บ
ขบวน
ปะเจ็บปะเจ็บปะเจ็บ
สถานีครับ
มีสองคน
หัวงอนเอ้ยหัวงอน
สามคน
หัวงอนหัวงอนไปตัดผมมื้อเช้านี่
สามคนแต่บักที่สามเนี่ยกูบ่เคยเห็นอีกเลย
อืมฮะ
มีแต่มึงผู้เดียวเขาแล้ว
เฮายังเห็นแต่สองคน
อืม
โอ้ยรีกลับไปเบิ่งคลิปมื้อนี้เนาะ
อืม หลักๆก็เห็นแต่อั่นผัวป้าเอื้อยนั่นแหละ
เออหลักๆก็เดียว
เออ เราอยู่ตลอดก็มานี่เห็นเราอยู่ตลอด
แต่คนแถวนี้หรือเปล่าเอาเมียแถวนี้ คนตื่นเอาเมียแถวนี้ เรียบร้อย
ยืนอีกได้ <laughs> ยืนเบิ่ง งามเห็นรถใหญ่บ่ลูก โอ้
เอา
บ่งามสิสอป้าเอื้อยอยู่ เออ <laughs>
มึงเอาไปก็มึงเอาไปด้วยไก่
บักหลาสิสอป้าเอื้อยอยู่ลูก ฮะ
บ่ มึงชอบเปื้อเยอะ ฮะ มึงบอก
อืม รถใหญ่ลูกรถใหญ่
นี่แม่เปิดให้กูหน่อยดิ เปิดสั่งได้ได้
ฮอดในเมืองแล้ว
เปิดซื่อๆบ่ต้องเปิดสาธารณะได้
ฮอดในเมือง
โอเคครับ
มันบันทึกแล้ว
หำเห็นบ่ลูกรถใหญ่นะ
อืม การโฆษณา เบียร์ลาว
ซ่อมรถใหญ่ นี่ บ่ไปลูก
เห็นยัง สี่ดูค่ะ สี่ดู
อือในใช้รถใหญ่สิให้ปู่ฮิบเบิ่งดูลูก ในใช้ ในใช้รถใหญ่นะลูก สิบล้อรถดำพูโอ้ให้ปู่ฮิบซื้อโลด มาดำหยังบัดนี้ มาดำขี้งัวบ่ เออ ให้ป้าเอื้อยส่วนขี้งัวขึ้นบ่
อืมกูก็สิบ่ลงไปสิได้ลงไปจ่ายเงินค่าโทรศัพท์
มาฮอดแล้วบ่เนาะ
บ่ส่งเป็นหยังซุบัดนี้
เสร็จแล้วค่ะ
รถติด
เปิดอันนั้นได้ปะ
จนสิจูด่ากัน
คันนี้มันสิไปไสมันสิตรงไปหรือมันสิเลี้ยว
ตรงไป
อันนี้มันจะเลี้ยว เอายังไงนี่เอา
<laughs> บ่รู้เหตุผลเลย พี่น้องเอ้ยความดื้อความแสบยังบ่ทันได้ฮอดคลินิกดอกอ้ายเพิ่นยังแวะทำธุระจะน้อยก็จะน้อยก็ฮอดเพราะว่ามาฮอดในเมืองแต่โดนแล้วอ้ายเพิ่นยังลงไปเฮ็ดธุระแป๊บหนึ่งแต่ก็สิไปคลินิกโอ้ยจักมันเอาออกมาเฮ็ดหยังเด้เนาะของปู่นี่สุดื้อแหล้วลูกเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องจอมดื้อจอมแสบเจ็บท้องพี่น้องถ่ายเป็นโจกโจกเป็นน้ำออกมามื้อละสี่หาเทื่อเป็นแต่เมื่อวานนี่แต่ว่าเราบ่ได้ให้กินยาหยังมื้อนี้ก็เลยมาหาหมออ้ายเข้ามาในเมืองมื้อเช้านี่อ้ายเข้ามาในเมืองอ้ายก็ชวนก็เลยบอกว่ามันหากะถ่ายเทื่อเดียวบ่พานไปดอกว่ะมันรอบบ่ายได้พาเขามาอีกคือเก่าเป็นเวรเป็นเวรหัวหน้าอีกคือเก่าน่ะไอแต่ว่าโตบ่ได้ร้อนเดะพี่น้องไข้น่ะแท้ก็บ่ได้กินหยังใดกินแต่นมปกติอากาศมันก็ร้อนแหน่แหละเนาะคนก็เป็นท้องบ่ได้กินหยังเลยเธอขี้สองมื้อจนหยอดลงหลายเติบ
โอ้ย
พาไปหาหมอเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดใช่ลูกถูหญ้าปะลุงแหน่ติบัดบัดให้นบเอาของนำป้าเอื้อยผัดนบอย่าสู่ไปเฮ็ดแนวนั้นนะเฮ้ยสู่ดื้อเลยนะส่องเบิ่งรถใหญ่บ่มากับไอ้บอยแล้วก็ป้าเอื้อยปู่ฮิบขึ้นมาเลยมานะแม่ลูกปู่ฮิบขึ้นมาเลยมานั่งมานั่งมานั่งไวๆ
ฮัลโหล
เอออีแม่โทรมา
ฮัลโหลอีแม
อี่แม่สอน
พระอาจารย์คำพูด หึ พระอาจารย์คำพูด